สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดนี่ครับนี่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  ผัดผักบุ้งไฟแดงปรุงแล้วนะครับพริกกระเทียมครับตำลูกตำแล้วก็ใส่คลุกเข้านะครับ น้ำปลาผงชูรสรสดีซอสหอยซีอิ๊วขาวนะครับ ปรุงใส่หมดแล้วครับ คลุกเข้าแล้วเรียบร้อยครับมาเบิ่งครับตอนนี้กำลังค้างไฟครับกำลังตั้งหม้อเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับ ตั้งกระทะแล้วครับ เบิ่งกันยาวๆครับเบิ่งกันยาวๆครับ บ่ได้บ่ได้มากินให้เบิ่งนะครับแต่เบิ่งวิธีการทำครับต่อบ่ได้ถ่ายวิธีการปรุงครับ ครับเริ่มเอาน้ำมันใส่แล้วครับ ก็ นี่ครับนี่ครับโอ้โหควนกรุบเลยครับ ใส่ น้ำมันลงไปแล้วครับ น้ำมันเอาเข้าตู้เย็นนิดหน่อย มันเลยเป็นไข่เป็นก้อนนะครับ นี่ครับโอ้ใส่ช้อนพร้อมมันเป็นสูตรพร้อมนี่ บ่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 แม่นสูตรเด้อพี่น้อง ให้ให้น้ำมันมันออกจากช้อน <laughs> อ่า เบิ่งยาวๆครับยาวๆครับให้เบิ่งเต็มที่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าติดเตาอีกเที่ยหนึ่งครับ นี่ครับนี่ครับ ปึ๊บ ครับ เร่งไฟเร่งไฟเอ้ยครับ เร่งไฟจักหน่อยพี่น้องให้กระทะมันร้อนครับ แต่แต่สำคัญนะครับอันอันนี้ไอ อันนี้ใส่น้ำลงไปจักหน่อยครับใส่น้ำจักหน่อยนะครับ ครับกระทะกำลังเริ่มร้อนครับ ครับโอ้มีเบิ่งไฟพร้อมไฟร้อนไป เดี๋ยวผมสิถอยมาไกลพี่น้องให้มันเบิ่งให้ ให้เบิ่งไฟถึงสูงๆนะครับ
อย่าหันหน้า
บ่เห็นครับบ่เห็นบ่เห็น เอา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  ฟืบเป็นไงพี่น้องเป็นไงพี่น้องนี่ สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดสูตรเด็ด โอ้หอมเลยว่ะโอ้ กินกระเทียมเขาดังเลย นี่ครับนี่ เอาครับ สำนีเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ